สวัสดีค่ะ ดูย่านางงามแล้วค่ะ จะรอให้เขาเขียวกว่านี้ถึงจะเก็บไปคั้นน้ำดื่ม ย่านางนี่มีประโยชน์มหาศาลนะคะ จะให้ชมบรรยากาศข้างนอกค่ะ เป็นวันนี้อากาศดี ท้องฟ้าแม้จะมีเมฆหนาแต่ว่านะเมฆหนามากนะคะ แต่ว่ามีแสงแดด อพาร์ตเมนต์ของพวกเรามันจะมองเห็นอยู่ฝั่งเดียวค่ะ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีค่าราคาที่แพงกว่านี้ฮะ แพงกว่านี้ <laughs> เท่านึงเลย เขาก็จะมีให้เห็นสองด้าน แต่ก็เป็นให้เห็นในมุมกว้างค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ดูสิ ก็มาทีไรก็ได้ชมแต่ฝั่งนี้แหละค่ะ ถ้าหากเปิดหน้าต่างแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ออกไปก็จะมองเห็น Empire State อยู่ขวามือแต่ว่าไม่อยากเปิดหน้าต่างค่ะ กลัวกลัวมันเข้ามา อยู่ในอพาร์ตเมนต์หน้าต่างเปิดไม่ได้เนี่ยก็ได้อาศัยออกซิเจนจากพวกพืชผักพวกนี้ค่ะ ก็จะมีว่านหางจระเข้5กระถางใช่นะคะ แล้วก็มีอันแบนๆนะคะ เขาเรียกลิ้นมังกรใช่ไหมคะ ที่แบนๆน่ะ ปลูกง่ายนะ ไปขอใบของเขามาใบหนึ่งของอพาร์ตเมนต์อีกตึกหนึ่งฮะ ไปขอจาก doorman เขาให้มาแค่2ใบ พอเอามาปักไว้ในกระถาง ไม่นานเขาก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็ก้านใบเก่านั้นก็ยังอยู่ค่ะ เขาบอกว่าจะช่วยฟอกอากาศค่ะ ในตอนกลางวันนี้ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ แล้วก็พอตอนกลางคืนนั้น มันแปลกฮะเขาจะคายออกซิเจนออกมา จริงหรือไม่จริงก็เชื่อค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่รักต้นไม้รักการปลูกอยู่แล้วค่ะ มองไปก็อยากจะลงไปเดินค่ะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ พรุ่งนี้มะรืน มะรืนหรือมะเลื่อนเนี่ยค่ะ หลังจากวันนี้ไปอีก3วันค่ะ หลังจากวันนี้พรุ่งนี้จะไม่ลงไป แต่มะรืนนะคะ อาจจะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาก็สูง 60 กว่า แต่มะเลื่อนนะคะ 70 กว่าค่ะ มะเลื่อนนั้นอาจจะลงไป เพราะว่าป่านนี้เห็ดถั่วคงประมาณคืบแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะไปเก็บผักต่างๆมาตุนไว้กิน เพราะว่าถ้าหากผักต่างๆขึ้นสูงหน่อยเนี่ย เขาจะถอนทิ้งเสียดายค่ะ กว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่ มันใช้เวลาเป็นเดือน เป็นวัชพืชก็จริงพอถูกถอนออกไป กว่าจะโตขึ้นมาอีกค่ะ ซากุระตรงนั้นนี่ เมื่อคืนเมื่อตอนวานเย็นมาดู คือมายืนดูตรงเนี้ย พอจะเดาออกว่าซากุระร่วงไปเยอะแล้วนั่นค่ะ ถ้าเป็นสีแบบนี้แล้วมันจะเป็นใบแล้วค่ะ ร่วงเป็นใบแล้ว ถ้าคนตาดีก็จะพอมองเห็นนะคะ ว่าตรงเนี้ยมีคนเดินไหม แต่นี่มองไม่เห็นค่ะ ตาไม่ดี นู่น เสียงลม ลมแรงดู ลองดูที่คลื่น ลมแรงมากค่ะ โอ้โห เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย กระจกมันก็จะลมก็จะแทรกเข้ามาได้บ้างฮะ นิดหน่อย ตรงมุมเนี้ยค่ะ เนี่ย มุมเนี้ย เนี่ย ลมจะแทรกเข้ามาได้นิดหน่อย โห ลมแรง ลมแรงแบบนี้กางร่มไม่ได้นะคะ หัก ก้านร่มเนี่ยหักเลย เพราะว่าอยู่ริมน้ำมันเป็นที่โล่งค่ะ โห ทางฝั่งแมนฮัตตัน สวยจังเลย ดูตรงตึก One World Trade ค่ะ สวยจัง มันเป็นสีแบบเนี้ยค่ะ สีเทาๆ สีฟ้าๆ เขียวๆ มันดูสวยค่ะ จะเห็นใบข้าวเม่าค่ะ ใบข้าวเม่าไหนล่ะ นะคะ ว่าลมแรงค่ะ ดูจากใบข้าวเม่า นู่น เขียวๆ ขวามือเนี่ยค่ะ โอ้ อย่างคนที่เดินอยู่นะคะ กางเกงสีเขียวๆ เนี่ย เดินอยู่เนี่ยค่ะ ไหนล่ะ เนี่ยค่ะ เป็นชุด พวกนี้ที่ใส่กางเกงเป็นสีๆ แบบนี้ค่ะ เป็นพวกที่ทำงานในโรงพยาบาล หรือไม่ก็ในออฟฟิศหมอนะคะ ไม่น่าที่จะใส่ออกข้างนอก คือใส่ไม่ว่าจะใส่กลับบ้านหรือว่าใส่ไปทำงานค่ะ มันรับเอาเชื้อโรคเข้าไปค่ะ ทนไปอีกหน่อย เหตุการณ์นี้มันต้องผ่านพ้นไปค่ะ วันไหนที่ คือไม่ต้องลงไปข้างล่างบ่อยๆ พอลงไปก็สูดอากาศให้พอค่ะ สูดให้พอลองนึกถึงสภาพคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยม หน้าต่างเปิดไม่ได้ ห้องอื่นเขาอาจจะเปิดค่ะ แต่ว่าไม่กล้าเปิดจริงๆ พอเปิดเนี่ยลมจะพัดเข้ามาแรงมากนะคะ ลมจะพัดแรงมาก แต่ว่าไม่เปิดซะดีกว่า ปลอดภัยกว่าค่ะ อย่างน้อยออกซิเจนเราก็ยังพออยู่หายใจไม่ฝืด ยังหายใจได้ปกติอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็หงุดหงิดพอสมควรนะคะ เสียดายอากาศแบบนี้ เสียดายจริงๆ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ค่ะ ประมาณเกือบ8 โมงเช้ามั้งคะ คนเขาคือวันนี้เป็นวันศุกร์ คนก็ไปทำงาน มันยังมีคนไปทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้ออกมาเดิน แต่สายๆ จะค่อยๆทยอยออกมา เออ วันนี้ดี วันนี้ดีดูค่ะ ตรงเนี้ยไม่มีคนเลย ตรงสนามก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ลานนั้นก็ไม่มี เหมาะที่จะเดินนะคะ ตรงอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ แต่จะมีคนหนึ่งอยู่ตรงห้องสมุด พาหมาไปเดิน นี่ยิ่งไม่น่าทำใหญ่เลย ที่พาหมาเดินอยู่นั่นนะคะ หมาไปฉี่ใส่เนี่ยหญ้าเขาตายฮะ ไม่น่าเลย ถนนอีส ถนนเลียบแม่น้ำอีสก็โล่ง นู่นซากุระต้นนั้น ซากุระต้นนั้นบานแล้วค่ะ ให้ดู เมื่อกี้พอจะมองเห็น เนี่ยค่ะ สีชมพูเนี่ย มันมีซากุระอยู่ข้างหลังนี่ที่เป็นพันธุ์กุหลาบหลายต้นเลยนะ ตรงนั้นก็เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ พอถัดเลยโบสถ์ไปทางด้านขวามือ นิดเดียวค่ะ เดินไปไม่ถึง2 นาที ไม่ถึงนาที ก็จะเป็นหลุมรถซับเวย์ค่ะ ทนอีกหน่อย ทนเอาอีกหน่อย เดี๋ยวเหตุการณ์ปกติก็จะกลับมา โอ้ย ครึ้มอีกแล้วค่ะ ครึ้มแล้ว ที่ยืนอยู่นี้ยังไม่เห็นเครื่องบินเลยสักลำหนึ่งค่ะ ไอ้ฝั่งขวามือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ไม่เห็นมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้สิคะเนี่ยตรงซอกเนี้ย เมื่อก่อนยังจะมีเห็นเครื่องบินที่ท้ายเขาเป็นแดงๆค่ะ ก็ยังเห็นอยู่บ้าง นี่ยังไม่เห็นเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัย รักษาตัวเองให้ดีๆ ปฏิบัติตามคำแนะนำดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในเวลานี้ ออกจากบ้านอย่าลืมคาดผ้าปิดปากปิดจมูก พกแอลกอฮอล์เช็ดมือ เห็นคนนั้นก็รีบเดินห่างเลยนะคะ อย่างน้อย <laughs> 1-2 เมตร ที่เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายหรือไปวิ่งใน park เนี่ย คนที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย ถ้าหากคนนั้นมีเชื้อนี้อยู่ เขาบอกว่าเชื้อจากคนคนนั้นจะกระจายไปไกลถึง 20 เมตรค่ะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน โห ไม่รู้จริงๆค่ะว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่ก็เชื่อไว้ก่อนก็ดีนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพพักผ่อนให้พอ รับประทานอาหารให้ครบหมู่ และอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ